ได้ โพลิสพลัสเสียหายแห้งไปก็ช่วยได้
การผูกคอแม่มัน
โง่ในสายตาเธอ กะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
นอกใจ
หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา
ยิ้มใส่กล้องนะจอย
เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าทำแบบนี้เด้อลาแพงปานหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเขา เมื่อเจ้าไปดีแม้เจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา
แม่ แม่บอกมอนน่ะมาจากปืนละศาสตร์กับพ่อมอน
ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเอาลง
กล้วยกล้วยนี่แหละเห็นศาสตร์ปืนสีเขียวแม่คือปิดบันไดในเฮียนมากูให้ได้น้ำน้ำมีเนี่ย
ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อไปเห็นให้สมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิเป็น
อันนี้ อันนี้มึงแล้วเรากับอีส้มมันไปใส่หนูเนี่ย
หัวใจ สำได้
ศาสตร์ธรรมดา
มือเจ้าสิไป
อันนั้นเขาอันนั้น
ตัดเป็นคนตัดโลด
เอาวางเขาเนาะหยาเนาะ
จังว่าเขาตัดตะดุนแล้ว
แล้วมึงก็ไปแล้วตัดจะดูโอ้ยมึงก็เปิด
แหมมาว่างเลยเด้ อย่าง ผู้นึงขนออกบ่ล่ะ ว่างเลยล่ะ
ว่า
เตืมกันเนาะมึง
ศูนย์หกล่างน่ะสิบห้าล่าง
ล่างสิบห้า
ขายลูกชิ้นไหนเดี๋ยวเที่ยวมาวันเกิดตกอีนุ่นน่ะได้สี่
แล้วบัดยาไผสิไปนั่ง
ไฟแซงก็ใส่บัดเนี่ยเด้ท้อง
มาว่ามาลองเพลงแล้วกันตัวเนาะ
เอาคือว่าเปิดเพลง Happy Birthday นะ เอาพี่ได้ทั้งแต่เว้นออกนะลูก
เอามาแม่พากันมาแม่แบบเนี้ย
โอ้นุ่นนั่งนะพี่บอก
โอ้เด็กน้อยคือไปจองข้างหน้า
เด็กน้อย
เนาะบัดเนี่ย
นะ ของวันเกิดเด็กน้อยกันธรรมดา
วันนี้คือบ่ดึงขึ้น
เอาไอ้ส้มกับบักคิมนะแม่ไอ้แห
ขอกันบ่มีนะมาขอ
เอาไม่ไปอย่างคือบ่มา ผู้ใดสิกัดมันล่ะ
ร้อยหนึ่งเกิดการโทรศัพท์ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทคือกัน
แรกงั้นไปสาวกันนะ
เว้าบาปมันอีเนี่ย
ว่าบาป
อ๋อมาเลี้ยงไอ้มา
ไอ้ไอ้ไอ้หัน
นางลงสองคน อีนุ่นไปยุกกลางซะก่อน
ยังไม่มันเกิดแม่
ผู้น่ะนะผู้โย
อยากจะอีลำยองของเนี่ยเก้า
อ้าวปิดไฟอันนับ
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐ
อธิษฐาน
ไอ้ลูก
เดี๋ยวยาไม่ได้เป่ายา
มาใต้เทียนอันน้อยมันน้อย
สาธุ
โอ้
ใช่ โย ใช่โยใช่โย ไปเปิดไฟหน่อย
ไฟแกทำงาน
มากราบตีนแม่
แม่สั่ง
แม่ต้องการแม่เนี่ยจะบอกแต่
มาอีกแล้วมากราบ
ว่าเป็นวันแม่น่ะ
เอามันเป็นวันเกิดมันจะกราบตีนแม่ตัวน้ำมือทรมานแม่ตัวเนี้ย
เอาบักเสียห้าสิบบาทไว้ให้ผูกพี่นุ่นเด้อผูกแขนพี่นุ่นเด้อ
จับคันห้ามาโอ้คันมา
คันน่ะ
พันห้าทั้งหมด
มาจับมาให้แม่ก่อนแล้วก็กราบแม่ เอาไม่เห็ดน้ำน้องก็ได้ตัวสวม
เฮ็ดลูกส้ม
แล้วแจก
อ๋อวันนั้นคอยพวกสี
จับมาให้แม่
พวก
จ้ากา
อันนี้
กาบ่ต้องแบมือเดียว
อันนี้จับให้ผู้ละ
อันนี้แจกแจกเบิดอันนี้นนเถียไปกินเอง
เออซุปเป็นถ้วยบ่
เด้อให้เป็นเป็นผู้ฮู้ผู้ดีให้แม่ ให้เป็นคนดีอย่าเป็นอีลำยองทองเมียเก้า ให้รับให้รวยห่างห่างนี้นี้ให้ผัวรับให้ผัวรวย อ่ามาแม่จะเหยียบหัวให้อ่าอีนี่น่ะไปไปอีเออดีมีแหง อ้าวบัดเนี่ยมาโบกแขนให้ลานบัดเนี่ย
มาละมามาให้ผูก บักเสียบ่ซื้อดอกน้ำโคกให้บักเสียผูกแขนห้าสิบบาท
คันเร่งมัน
ว่า ยับเบี้ยกันลงไปยับคันเร่งอ่ะนำไปยันทะลุข่างก็เลยเนาะสัมมา ข้ามอีกห้าเดือน ขนาดที่เราไปตู้เปลี่ยนเสียง
จะฆ่าทั้งนี้โดด
กินเบียร์พอดีธรรมดา
เออมีสั่งนะ สั่งจะมีว่าถอยไม่สั่ง
ขันบอกมันเขินก็บ่กินแล้ว แต่ว่าขันบอกมันกินฟรีๆก็กินแล้วเนาะ
แต่ว่า
ใช่